สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆของวันศุกร์ที่ 22 เดือนกันยายน 2566 ครับ ก็เป็นช่วงแดดร่มลมตกครับ เป็นช่วงตอนเย็นๆ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าครับ ตอนนี้สวนผมก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันฝนตกบ่อยครับช่วงนี้ ข้อดีของหน้าฝนก็คือ จะทำให้ใบไม้เขียวสดชื่นดีมากครับ แล้วก็เราไม่ต้องมาคอยรดน้ำต้นไม้บ่อยๆครับ แต่ข้อเสียมันก็คือจะอุดมไปด้วยหญ้าครับ แล้วก็มียุงเยอะครับ ที่สำคัญมันทำให้ผมขี้เกียจด้วยครับ ขี้เกียจเข้ามาดูแลสวนครับ เพราะว่าพื้นมันจะแฉะ ชื้นแฉะครับ เดินลำบาก สวนผมมันก็เลยจากที่ไม่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็มีความรกรุงรังเพิ่มเข้ามาอีกครับ ช่วงนี้ก็จะพยายามทำไปเท่าที่จะทำได้ครับ ทำไปวันละนิดวันละหน่อยครับ บางวันก็ไม่ได้ทำเลยครับ <laughs> ก็จะปรากฏเห็นร่องรอยความรกอยู่ครับ เต็มพื้นที่สวนไปหมดครับ ก็กะว่าจะเตรียมไว้ช่วงหน้าหนาวครับ ถึงจะลุยทำได้เต็มที่ครับ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะทำได้แค่ไหน เพราะว่าหน้าหนาวข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือมืดเร็วครับ กว่าจะเลิกงานกลับมาก็คงเข้าสวนไม่ได้อีกตามเคย ที่จะทำได้เต็มที่ก็น่าจะเป็นวันหยุดช่วงวันเสาร์อาทิตย์ครับ ในช่วงค่ำคืนของวันพฤหัสก็มีฝนตกลงมาครับ ตกเยอะมากครับ ก็น่าจะตกเกือบตลอดทั้งคืนครับ ตกหนักบ้างเบาบ้างสลับกันไปครับ ผมก็นอนฟังเสียงฝนมีความสุขไปเลยทีเดียวครับ <laughs> แต่ว่าสิ่งที่ตามมาพอตื่นเช้าขึ้นมาก็สวนก็เละตุ้มเป๊ะไปด้วยขี้โคลนครับ แล้วก็บ่อน้ำตรงท้ายสวนผมก็โดนน้ำท่วมเรียบร้อยครับ แต่ว่าพอถึงช่วงเย็นๆของวันนี้ครับ ช่วงที่ผมเลิกงานกลับมาน้ำก็เริ่มจะลดลงแล้วครับ ที่ล้นขอบบ่อก็ระดับน้ำเริ่มลดลงเยอะนี่ครับ ฝั่งด้านนี้ก็ยังล้นตลิ่งอยู่ครับ ผมว่าจะเดินไปดูแตงไทยตรงฝั่งนู้นครับ แต่ว่าไม่น่าจะไปได้ครับ เพราะว่าน้ำตรงนี้มันล้นตลิ่งครับ ผมไม่มีทางเดินไปครับ มีแต่ขี้โคลน ก็ไม่ได้เตรียมรองเท้าบูทมาครับ ใส่รองเท้าสุดหล่อมาครับ ก็เลยไม่กล้าที่จะลุยไปครับ <laughs> แต่ว่าก็ส่งหน่วยกล้าตายไปครับ ให้เดินลุยไปดูครับ ผมว่าน่าจะท่วมครับ แตงไทยผมเมื่อคืนครับ เพราะว่ามีรอยคราบขี้โคลนเกาะตามใบแล้วก็
ตายไหมเนี่ย
ตรงลูกมันครับ ลูกเล็ก ๆ ครับ รายงานมาแล้วครับว่าลูกไม่เน่าครับ แต่ว่าเดี๋ยวให้น้ำลดลงกว่านี้ค่อยเดินไปดูครับ ตอนนี้ก็ดูระยะไกลไปก่อนครับ <laughs> เห็นแค่ใบก็พอครับตอนนี้ ก็ไปสำรวจดูแค่รู้ว่าลูกแตงไทยมันไม่เน่าก็พอแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ก็ได้เวลานกกำลังกลับรังครับ ผมเองก็ได้แต่ยืนมองสวนอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็มาได้แค่นี้ครับ เพราะว่ามันมีน้ำแล้วก็ขี้โคลนขวางหน้าครับ ใกล้ๆ ตรงนี้ก็เป็นต้นแครอทครับ ตอนแรกผมนึกว่าต้นผักชีลาวครับ <laughs> ก็ไม่ได้ปลูกเองครับ ภรรยาเป็นคนเพาะไว้ให้ ก็เลย เห็นใบมันก็นึกว่าเป็นใบผักชีลาวซะงั้นครับ ดีไม่เอาไปทำอ่อมครับ ขนลงมาตั้งเรียงรายไว้ตรงนี้ เพื่อปลูกลงแปลงตรงนี้ครับ ครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียง ลาภยศเงินทอง บางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆ ตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆ สิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ขอรู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไป อะไรๆ ก็ดูดีไปหมด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆ ท่านครับ สวัสดีครับ